เกมแรกเนี่ยเป็นคิสมาสเตอร์นะครับ ชนะไปเกม2มาดูว่าใครจะชนะนะครับในการวอลแคนของแมตช์นี้ คลิปนี้พี่จะเอาไปลง YouTube นะครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะพี่ก็จะลงเหมือนเดิมนะครับลงให้น้องๆมาดูสเต็ปตัวเองนะครับแล้วก็มาดูย้อนหลังนะครับผม เดี๋ยวพี่เอาไปลงให้ดูแล้วกันทุกครั้งที่มีการวอลนะครับจะมีการเอาไปลง YouTube ให้ทุกคลิปนะครับ แต่ไอช่วงแรกๆนะครับที่วอลกับนราธิวาสหรือว่าจะเป็นกับ G2M ช่วงนั้นยังไม่ได้คอมนะครับคอมยังไม่เสร็จ เลยไม่ได้มีการบันทึกหรือว่าวอลนะครับ มาครับเกมที่2ครับมาดูว่าเกมนี้ใครจะได้แชมป์ไปนะครับ ใครน้องคนไหนที่ test ผ่านแกนพี่อย่างที่พี่บอกครับพี่จะมีการนะครับทำกิจกรรมให้แบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกเดือนนะครับ ให้น้องได้ร่วมกิจกรรมสนุกกันนะครับ หน้าตาของทีมก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับทีมยังคล้ายๆแบบเดิมทุกอย่างนะครับผม ไม่มีทีมไหนที่เปลี่ยนผู้เล่นมากนะ แต่ที่2ไม่ได้เล่นเอ้าไม่ได้เล่นเหรอ ดีเจนเหรอ แล้วตี้ไหนเต็มเนี่ยคนไหนมาแทนเนี่ย แบตน้อยอ๋อเหรออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีมแรกครับ เราจะดูไปช็อตต่อช็อตเลยนะ เอามันจะมีบวกนะครับ มันมีบวกไปแล้วนะ เหมือนได้1คิวก่อนเลยครับ ไม่รู้ไปคิวใครมานะเมื่อกี้ อ๋อคิวพีทครับ โอ้นานแล้วครับ ได้เล่นแค่ตาแรก <laughs> เหมือนจะมีปะทะกันอยู่ใกล้ๆนะครับ มันมีปะทะอยู่ใกล้ๆนะ ทีมดิวฮะ ไปอยู่กับทีมไออ๋อเหรอ พี่ว่าเพลงมันดังไปนะขอลดเสียงเพลงนิดนึง เรียบร้อยครับสแมกดาวออกเป็นทีมแรกแล้วครับผมทีมที่5ครับจบอันดับ12ไปครับ โดนทีมของบาร์บี้ยิงไปครับ <laughs> พี่บอกแล้วครับผม ไม่ยิงกันเองไม่ใช่สแมกดาวฮะพอไปเจอทีมอื่นยิงไม่ได้ครับผม <laughs> พอเจอทีมตัวเองได้ยิงตายหมดอะ <laughs> มาครับ เควินครับ บาร์บี้แล้วก็ไวเปอร์ฮะ ตอนนี้จับภาพ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับจับแทบไม่ทัน นี่เกมสุดท้ายแล้ว ยิงดาวไปหนึ่งไม่มีปืนชาร์จ <laughs> 39 คนครับ39 คนทีมที่จบอันดับแรกไปนะ เอามาจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ คิดมัตเตอร์ครับ ยิงกันเองเหมือนกันครับผม จบอันดับ12ไปเป็นทีมของลักกี้นะครับลักกี้2020นะครับจาขอบแล้วก็แน็กนะฮะ ที90ยิงหัว <laughs> จบแล้วน้องพี่แต่ละคนเอาเพื่อนเพื่อนเลือดไหลเป็นน้ำ มีทั้งหมดกี่เกมครับ มีทั้งหมด2เกมครับอันนี้เกมที่2อะนะ เกม2แล้วนะครับ ตอนนี้ทีมไหนบวกอ๋อมันจะเจอกันเองครับ โอ้โห ดิวบอกเหลือคนเดียว หมดไปไหนที่บาร์บี้ยิงอ๋อเหรอ เอาละครับ ดอมดอมมองมองฮะ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่า อ้วน อ้วน ใครยิงใครไม่รู้ครับตอนนี้จับภาพไม่ถูก เอาเพื่อนล้มด้วยครับแล้วยิ่งเหลือ2คนอยู่นะ ยิ่งเหลือ2คนอย่างนี้ รู้สึกว่าโมนาจะมานะครับโมนายิงจากไหนไม่รู้นะครับ โมนายิงจากตรงนี้เลยนะแต่ว่าเราไปดูมวยรองดีกว่าครับเหลือ2คนครับ จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าอยู่นอกวงซะด้วย วันไหนวออีกเดี๋ยวถ้ามีวออีกพี่จะแจ้งไปให้ทราบอีกทีนึงนะครับ เอาหมดทีมครับ หมดทีมครับผมจบอันดับ11ไปฮะทีมที่2ครับ แต่มีตี้แจมอยู่นะ โมนาครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับเก็บไปอีก1คิวฮะ3ทีมนะครับออกไปเกมที่2แล้วฮะ บาร์บี้ครับ เอา ยิงอยู่ฮะ วันที่วออีกเดี๋ยวพี่จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ยังระบุไม่ได้นะครับว่ามีวอวันไหนครับ25ทีมครับ อ้าวมันจะมีคนดันขึ้นมาครับ มีคนขึ้นมานะครับ เอ้าล้มไปหนึ่งครับ เอาครับ บวกกันยับเลยฮะ เอาโดนเวฟยิงไปครับ เวฟหมดไป2คนเลยครับผม หมดทีมไปอีก1ทีมฮะ ลงด้วยเด้อถ้าวอได้ครับ ถ้าครั้งหน้ามีการวออีกเดี๋ยวพี่แจ้งให้ทราบอีกนะครับ นอกหมอกกันเยอะอยู่นะครับเกมนี้ เควินฮะ เควินกับบาร์บี้ครับเหลือ2คนเหมือนกันนะ ทีม10ครับ กูไม่เล่นเลย <laughs> แต่คนเดียวครับมือขวาทันที โอ้มือขวาไม่โชว์ฟอร์มเลยเกมเนี้ย ฟอร์มไม่มาเลยครับ ฟอร์มไม่มาเลยฟอร์มอะ ว่าแต่ทีมหนึ่งเหลือครบตี้นะ เอา กดผิด ผมแตกโครงแรกของแมป ผมโดนโถม3ตัวเอาเหรอ เดี๋ยวเวฟเรานะครับ เวฟ FF นะ 20 คนตรงนี้ครับ ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทีมไหนจะได้อันดับหนึ่งไหมฮะ ไอ้มันไปคนแรก <laughs> เกิน มาครับ 20 คนสุดท้ายครับในแมปฮะ ไม่ทราบว่าเหลือกี่ทีมแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 ทีมนะครับ 7 ทีมกับอีก 20 คนนะ แต่เกมนี้โมนาเอาเรื่องอยู่นะครับ โมนาเรา นี่ครับ โมนาครับ 2 คิวครับกับหมูน้อยฮะ แล้วก็ตีนี้ครับ น้องนิกครับ โควิด XXX แล้วก็ซาโบยังอยู่ทั้งคู่นะครับ ทิวครับ เวฟฮะ แล้วก็น้องมิกครับ ส่วนมือขวาท่านพีไปแล้วครับ หลุดวงโคจรนะมือขวาท่านพี ไปไป Facebook SmackDown ใช่ครับ แฟนเพจ SmackDown นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องที่พี่จะเอาไปลงนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ชื่อให้นะครับ คือพี่ไม่ต้องพิมพ์ชื่อก็ได้ คือชื่อตาม stream พี่นี่แหละ stream พี่ชื่ออะไรพี่ก็ชื่อนั้นนะครับ ชื่อตามช่องนีโม่เลย เข้าวงไปแล้วครับ อุ้ยทำไมเพื่อนเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ ไม่รู้ว่าโดนที่ไหนอยู่นะครับ โดนตี้โมนาหรือเปล่าครับ เห็นชื่อโมนาขึ้นนะครับ ใช่จริงด้วยครับ ตีน้องภูมิครับ ไม่ตั้งไอชุบ มาแล้วครับ เขาเล่นรถได้ดีนะ ฝั่งนั้นเล่นรถได้ดีนะ มันจะมาเจอกันด้วยครับ โอ้น้องดิวยังรอดนะคนเดียวของเรา ทีมนี้4คนครบครับ 4คนครบนะ เก็บศพปินอะ สัมผัสที่6จะเห็นผี สัมผัสที่จะเห็นผม <laughs> เกินไปนะ 19 คนครับ ทีม1อยู่ครบครับ ทีมน้องทิวก็ยังอยู่ครบครับ อยู่ในวงด้วยครับ แต่มีทีมนี้นะที่ครบนะ แต่คนแรกของแมปไม่ได้เล่น <laughs> พี่เห็นพีทแตกอยู่ จบไปแล้วครับ ตี้น้องดิวฮะ น้องดิวยื้อมาคนสุดท้ายครับ เหลือ18คนครับ เจอข้างหน้าครับ จะยิงหรือเปล่าครับ ยิงเข้าวงไปครับผม 4คนนะ ตอนนี้โถมกันเข้าวงไปครับ โอ้ น้องเอ็กโดนก่อนเลยครับ นี่ยิงไปครับ ยิงท่านครับไปฮะ ขอดู KID หน่อยพี่ ชื่ออะไรนะ ANG เหรอ เดี๋ยวพี่ดูให้ คนไหนชื่อ ANG วะเนี่ย คนนี้ปะ <laughs> โคตรเอา น่าจะคนนี้แหละ Angel อ๋อเหมือนโดนสะกิดอ๋อ ล่วงล่วงโอ้ย หมอบด้วยนะ ตอนนี้ใครยิงใครไม่รู้ฮะ ยิงกันยับเลยครับ ตอนนี้ดูไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครนะ ข้างหลังเข้าอีกครับ บาร์บี้เหลือคนสุดท้ายฮะ จะรอดหรือเปล่าฮะ บาร์บี้เก็บแมนไปได้ครับ ทีมนี้เหลือน้องอายครับ น้องคนนี้ก็น้องผู้หญิงฮะ อายน้องซาโบฮะ ตีน้องทิวยังเหมือนเดิมครับ เหลือ3ฮะ ทิดมัตเตอร์คนนี้เหลือคนเดียวครับ เอาเหมือนมีตัวเหยียบกับระเบิดนะ อยู่ด้านหน้าครับ ออกไปยิงแล้วฮะ เห็นไหมครับผม ได้มาอีก1คิวครับ แต่ทีมนี้คนเหลือครบนะ ทีมที่อยู่บนเขาเนี่ยคนเหลือครบนะ เอาละครับ จะเอายังไงครับ มาดูทีมน้องเวฟดีกว่านะครับ8คนนะครับ8คนกับอีก4ทีมสุดท้ายฮะ มาได้แค่นี้จริงๆ <laughs> แมนบอกผมแบกได้เท่านี้เลยพี่ ผมขอโทษ แมนบอกเหนื่อยมากนะ <laughs> เอาละครับ ขึ้นไปครับ ไปดันขึ้นไปฮะ จะขึ้นได้ปะครับ แต่เล่นยากอยู่นะ วงบีบอย่างนี้มันเล่นยากนะครับ เอาเหมือนจะมีดาวหนึ่งด้วยนะครับ โหระเบิดมา เหลือกี่ทีมวะเนี่ย เหลือ3ทีมสุดท้ายครับ 3ทีมสุดท้ายแล้วครับ อยากเจอแคน DOWN นะติดต่อทางไหนได้บ้าง แฟนเพจเลยครับ แฟนเพจ SmackDown Gaming เลยครับ เอาแล้วครับ มิกยิงติดพิษไปฮะ เวฟดันขึ้นไปชาร์จฮะ ใครเป็นใครไม่รู้ครับ ตอนนี้ดัวจัด วงบีบลงครับ แต่ข้างบนพี่มองว่าได้เปรียบนะ เอาเสียชีวิตไปครับ จบเป็นอันดับ1ครับ KID อีสปอร์ตครับผมของแมตช์ที่2ฮะ โอเคจบ2แมตช์แล้วครับผมผลปรากฏว่านะครับการวอลของวันนี้นะครับ เป็นทางด้านของแคนคิดนะครับชนะไปทั้ง2เกมนะครับทั้งแมตช์ที่1แล้วก็แมตช์ที่2นะ โอเคสรุปผลตารางคะแนนนิดนึงครับอันดับ1จะเป็นทางคิดนะครับ อันดับ2เป็นดาวครับ3ดาว4ดาวแล้วก็อันดับ5เป็นคิดครับ 5อันดับแรกก็ตามนี้นะครับผม อะไรของไอทิวอะ <laughs> วงบีบโคตรเล่นยากอะโดยจากวงเลย ว้าวสนุกครับ
Chegou a hora,
ผม
solta o som.
โอเคยังไงวันนี้พี่ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับของขวัญทุกคนแล้วก็สำหรับการเข้ามาดูแล้วก็การติดตามใหม่ทุกคนนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับวันนี้พี่ขอลง stream ก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัดคลิปลงให้ด้วยก็สามารถเข้าไปนะครับใครที่อยากวอลแบบนี้ติดต่อไปที่แฟนเพจ SmackDown Gaming ครับหรือว่าถ้าอยากดูคลิปย้อนหลังเข้าไปดูที่ YouTube นะครับ PMAIL TH นะครับ โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวยังไงพี่ลง stream แล้วพี่ต้องไปกินข้าวอาบน้ำทำอะไรอะไรยังเลย <laughs> สนุกครับถือว่าสนุกยังไงก็ขอบคุณน้องๆมากทั้งแคนคิดนะครับ e-sport แล้วก็ทั้งแคน SmackDown ที่สละเวลามาเล่นเนาะอันนี้กี่ทุ่มแล้ว 3 ทุ่มครึ่ง <laughs> ผมยากกว่าพี่ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับน้องๆเดี๋ยวครั้งหน้ามันมีอีกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพี่จัดกิจกรรมวอลแบบนี้ให้เรื่อยๆขอบคุณมากครับผมไปละบ๊ายบาย